สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นี่คือรายการธรรมะรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กับเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโน จากวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี มาพูดคุยกับท่านผู้ฟัง ในเรื่องราวของธรรมะ โดยท่านผู้ฟังสามารถติดต่อกับทางรายการได้ ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่าที่วัดป่าดอนหายโศกก็ได้ แต่เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี โดยการเขียนเป็นไปรษณียบัตรหรือจดหมายก็ได้แล้วแต่สะดวก ถ้าใครสะดวกทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ แล้วก็ไปที่ pure dhamma dot com p u r e d h a m m a dot com slash p r d นั่นจะเป็นหน้าของ รายการธรรมะรับอรุณ ที่ให้ท่านผู้ฟังได้สามารถที่จะไปกรอกข้อความต่างๆได้ แต่ที่เราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ฟังได้ ติดต่อสื่อสารผ่านมาทางรายการ และด้วยเหตุผลสองประการ แต่ประการแรกเนี่ย การถามคำถามการที่ให้เราหมดข้อสงสัยคลายความเคลือบแคลง ทำให้การปฏิบัติของเรานั้นก้าวหน้าไปได้ ในความเคลือบแคลงความเห็นแย้งความเห็นไม่ถูกต้องเป็นอุปสรรคแน่นอนเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราจะไปถึงเป้าหมายได้ เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความเนิ่นช้าเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลียร์ออกล้างออกแต่ทำให้มันเปิดขึ้นมา แต่เปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีความแจ่มแจ้งในทีนี้ พระเจ้าเปรียบเทียบเหมือนกับการจุดประทีปไว้ในที่มืด จุดโคมไฟไว้ในที่มืดก็เห็นแสงขึ้นมาหรือของที่ปิดอยู่แล้วก็เปิดขึ้นมาให้มันเห็นแจ่มแจ้งขึ้นมา บางทีบางจุดนะเรามีจุดมืดจุดดำนี้ตรงจิตของเราเรามีความเข้าใจยังไม่ถูกต้อง นะเขาชี้ให้เห็นว่านี่จุดดำคุณเขี่ยออกโอ้มันก็สะอาดขึ้นมาแจ่มแจ้งขึ้นมานะรับได้รู้ได้เห็นได้ทำได้ปฏิบัติได้ขึ้นมาแต่จึงเปิดโอกาสให้ถามคำถามนี่เป็นเหตุข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเปิดโอกาสให้ท่านผู้ฟังนั้นได้มีโอกาสแบ่งปัน นะแบ่งปัน ความดีความงาม นะแบ่งปันความเข้าใจหรือบอกเล่าเรื่องราวนะที่ในเมื่อเราเป็นผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยรู้ธรรมะเอาธรรมะไปใช้งานจะมากก็ตามจะน้อยก็ตามแต่ได้ผลดีอย่างไรแต่เขียนมาเล่าให้ฟังก็ได้ นะซึ่งในที่นี้ก็มีหลายๆท่านนะเขียนมาเล่าให้ฟังให้ความเห็น นะเล่าถึงสถานการณ์ต่างๆนะหรือเปิดประเด็นนะตรงนี้ข้าพเจ้าก็ยินดีรับฟัง โดยเราจะนำเรื่องราวตรงนี้นะมาพูดคุยกันในวันพุธนะของทุกๆสัปดาห์ มีสัปดาห์หนึ่งก็จะได้รับจดหมายบ้างข้อความบ้างนะอยู่ทุกๆสัปดาห์ แต่ถ้ามีเรื่องราวใดๆเพิ่มเติมนะคือคุยคนเดียวมันก็คุยได้นะคุยกับไมโครโฟนนี่แหละคุยกับท่านผู้ฟังผ่านทางสถานีวิทยุ นะก็ได้ หรือว่าคุยกันแบบลักษณะโต้ตอบเราจะมีคุณเตือนใจสินธุวนิกแต่เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกันในวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ในการพูดคุยกับท่านผู้ฟังแต่ส่งมาได้แต่ยินดีรับฟัง ยินดีต้อนรับในจดหมายทุกฉบับข้อความทุกข้อความที่ส่งมาก็อ่านก็อ่านทำความเข้าใจนะพอที่ใช้ความรู้ความสามารถที่พอจะมีอยู่บ้างในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้มีความแจ่มแจ้งตามหน้าที่ของข้าพเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ได้รับจดหมาย นะจากคุณจอเขียนมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็มีคำถามหลายอย่างส่วนที่จะตอบเพิ่มเติมในวันนี้ นั่นก็คือคุณจอเนี่ย มีความเห็นว่า คนในสมัยก่อน อันนี้ก็คงจะหมายถึงสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาบรรลุกันง่ายจัง ในสมัยพุทธกาล ไม่ว่าจะเรื่องราวตรงนั้นเรื่องราวตรงนี้เนี่ย เราอ่านเราฟังแล้วอ้าวบรรลุแล้วเหรอ ทำไมบรรลุกันง่ายจัง ในสมัยพุทธกาลนั้น ไล่ไปตั้งแต่โสดาบันบ้างสกทาคามีอนาคามีอรหันต์บ้างอะไรเงี้ย แต่ทำไมปัจจุบันนี้กลับกัน บางคนก็บอกว่าขอแค่โสดาบันก็พอแล้วก็ทำให้ดูเหมือน การกำลังทำปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไล่ไปอย่างนี้ นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะท่านผู้ฟังแต่เพราะว่าเราล่วงเลยสมัยพุทธกาลมาก็ต้องหลายพันปี เอ๊ะแล้วทำไม คนเหล่านั้นเขาบรรลุกันง่ายจัง แต่ทำไมบัดนี้นะมันบรรลุง่ายอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าบรรลุยากขึ้นหรือบรรลุง่ายขึ้นกันแน่ แต่ทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งว่า คนที่จะไปเกิดร่วมกับสมัยพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าได้ ก็ต้องมีบุญพอสมควร แต่ถึงจะไปอยู่ร่วมเพราะว่าการได้พบเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการดีเป็นการมีบุญมากแน่นอน เพราะฉะนั้นคนที่เคยทำบุญร่วมกันมา คนที่เคยมีภาษาร่วมกันและมีบารมีร่วมกันแล้วก็จะไปเกิดในแถวเดียวกันใกล้กันเพราะฉะนั้นก็แน่นอนล่ะพวกนั้นเขาก็ต้องมีบุญในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ถ้าบอกว่ามีใครที่เคยคอยช่วยเหลือตัวพระองค์ในสมัยตอนที่ยังเป็นโพธิสัตว์เนี่ยก็จะต้องไปเกิดในระแวกนั้น นะเพื่อที่จะให้พระพุทธเจ้าได้ตอบแทนได้เทศให้ฟังได้ทำให้บรรลุธรรมขึ้นมาเพราะว่าได้มีการเกื้อกูลการช่วยเหลือกันอยู่ การเกื้อกูลการช่วยเหลือกันตรงเนี้ย เป็นอินทรีย์หนึ่งที่สำคัญ คนจะบรรลุเร็วหรือบรรลุช้านะท่านฟัง นะอยู่ที่ห้าอย่าง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา และศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาถ้าแก่กล้า ก็บรรลุได้เร็ว ถ้าน้อยก็บรรลุได้ช้า แต่ถามว่าคนที่เคยมีภาษาร่วมกับพระเจ้ามาเคยช่วยเหลือเคยมีกิจกรรมร่วมกันในชาติก่อนๆเขามีศรัทธาแน่นอน นะคือเราพูดถึงคนที่มีศรัทธานะเขาก็มีศรัทธา นะแก่กล้าด้วย นะจึงทำให้เขาเนี่ยมีอินทรีย์หนึ่งในห้าอย่าง นะพระพุทธเจ้าชี้ช่องให้ นะทำทำความเพียรไปนะสติเพิ่มสมาธิเพิ่ม ความเพียรเพิ่มปัญญาเกิดพวกก็บรรลุเลยแต่มันรู้เร็วด้วยแต่บางคนเร็วขนาดที่เรียกว่าเร็วกว่าดีดนิ้วอีก บางคนก็อาจจะหลายวันหน่อยแต่ท่านพระสารีบุตรก็สิบห้าวันท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เจ็ดวัน องค์อื่นๆก็วันนี้บอกวันนี้พรุ่งนี้บรรลุก็มีแต่องค์อื่นๆสองสามวันก็มีอย่างปัญจวัคคีย์อย่างนี้เป็นต้น แต่ซึ่งการบรรลุของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละองค์นั้นเนี่ย ก็อยู่ที่อินทรีย์และของแต่ละท่านแต่ละองค์แต่ละคนนั้น นะซึ่งถ้าแก่กล้าก็บรรลุได้เร็วนะถ้าอ่อนก็บรรลุได้ช้า แต่เราก็เคยเห็นคนที่ เทศเท่าไหร่ก็ไม่บรรลุสักทีนะหรือก็ต้องเป็นหลายปีแต่อย่างพระเจ้าสุโธทนะอย่างพระบิดาอย่างนี้ก็หลายปี นะกว่าจะบรรลุได้ หรือคนอื่นๆไม่บรรลุเลยก็มี แต่ที่บรรลุก็มีนะเพราะเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสมัยไหน แต่มันอยู่ที่อินทรีย์หลังจากสมัยพุทธกาลมาคนที่บรรลุมีไหมแต่มันต้องมีแน่นอนทำไม เพราะว่าถ้ามีการเจริญมรรคแปด แต่ถ้ามีการเจริญปฏิบัติตามมรรคแปดเนี่ยพุทธเจ้าตรัสไว้ตอนก่อนปรินิพพาน แต่ว่าโลกนั้นจะไม่สิ้นจากพระอรหันต์ แต่โลกจะไม่มีทางสิ้นไปจากพระอรหันต์ถ้ายังมีการปฏิบัติตามมรรคแปดอยู่ แต่นี่อรหันต์เลยนะยังไม่ต้องกล่าวถึงโสดาสกทาคาอานาคาอันนั้นมีแน่นอนเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยิน อ้าวก็ไม่มีใครมาบอกมายืนยันแล้ว แต่เพราะไอ้เรื่องการยืนยันมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องที่แจ่มแจ้งเฉพาะตนเฉพาะคน นะสมมติ ถ้าคุณจอบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยคุณจอต้องทราบเองอยู่แล้วแต่จิตใจมันเป็นอย่างนี้โอ้พระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้ทราบเองอยู่แต่คนอื่นที่จะมายืนยันเนี่ยมันไม่มี มันต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะมายืนยันถึงความที่ตัวเราได้บรรลุขั้นไหนขั้นไหน แต่ซึ่งพระเจ้าไม่อยู่แล้ว แต่ไม่อยู่มาที่จะยืนยันแล้วว่าคนนี้เป็นนะคนนี้ไม่ใช่นะคนนี้คิดไปเองนะคนนี้เป็นจริงๆนะคนนี้ได้ขั้นนั้นขั้นนี้ไม่อยู่ที่จะมายืนยันแต่ทำให้คนที่จะมาพยากรณ์เนี่ยที่จะฟังได้เชื่อได้นะมีข้อมูลแน่นจริงเป็นต้นฉบับเนี่ยไม่มี แต่เขาอาศัยพยากรณ์อาศัยบอกกันกับครูบาอาจารย์องค์นั้นบอกครูบาอาจารย์องค์นี้บอกแต่ซึ่งก็ไม่ใช่คำของพุทธะ แต่ก็เลยทำให้คนก็อาจจะไม่จำกันแต่บารมีอาจจะไม่เท่ากันทำให้การบอกการสอนนี่ก็มีความสามารถไม่เท่ากัน แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีท่านผู้ฟังมีแน่นอนอันนี้ข้าพเจ้ายืนยันได้แต่คนที่เขารับรองคนที่เขารับรู้คนที่เขาปฏิบัติธรรมเห็นธรรมะแล้วก็มีอยู่ แต่สิ่งที่เราดูได้ดูตามเหตุ แต่มีเครื่องอ้างอิงเครื่องยืนยันอยู่หลายอย่าง เช่นการที่บางคนบวชไม่สึกเป็นคนที่มีความรู้ความเรียนเป็นข้าราชการบ้าง แต่เป็นเชื้อพระวงศ์บ้างเป็นชาวบ้านธรรมดาบวชไม่สึกนี่ก็เป็นเครื่องอ้างอิงเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่าคำสอนดีพระเจ้านั้นตรัสรู้จริงการปฏิบัติแล้วจะได้ผล หรือแม้ตัวเราเองนะเราลองปฏิบัติดูเฮ้ยจิตเราก็วางลงไปเห็นชัดเจนขึ้นมาอันนี้จะทำให้เรามีความมั่นใจ คือจุดประสงค์ที่เราต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อให้คลายความเคลือบแคลง คลายความเห็นแย้ง นะคลายความเคลือบแคลงคลายความเห็นแย้งว่า สงสัยมรรคผลนิพพานไม่มีหรือสงสัยว่าคนสมัยนี้มันบรรลุยาก ไม่ต้องพูดหรอกว่าสมัยนี้บรรลุยากอะสมัยพุทธกาลก็บรรลุยากเหมือนกัน นะไม่ใช่จะบรรลุกันง่ายๆ คนที่ยากยากกว่าจะบรรลุได้เนี่ยมันก็มี แต่สมัยนี้ แต่คนที่บรรลุได้ง่ายถ้าเข้าถึงคำสอนอย่างแท้จริงฟังสิ่งที่เป็นพุทธพจน์แล้ว นะวางใจลงไปตามนะมันได้ พระเจ้ายืนยันไว้ แต่คนที่ไม่มีมารยา แต่คนตรง แต่คนที่ไม่มีมารยาเป็นคนตรงเมื่อเราพร่ำสอนอยู่ปฏิบัติตามอยู่ แต่เธอทำอย่างที่เราสอน ไม่ต้องพูดถึงหรอกเจ็ดปีนะหรือเจ็ดเดือนนะโอ้ยเจ็ดวันก็ยังยาวไป นะเอามันวันนี้ นะบอกตอนเช้าได้ตอนเย็นก็มี นะบอกเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ก็มี แต่ถ้าเป็นคนตรงนะเป็นคนตรง แต่เป็นคนที่ไม่มีมารยา นะบอกยังไงให้ทำอย่างนั้น นะบอกว่าอย่าโกรธ ก็อย่าโกรธบอกว่าให้วาง ก็วาง นะบอกให้เห็นแล้วก็เห็นตามจริงอย่างนั้น นะบอกยังไงให้ทำอย่างนั้น นะปฏิบัติตามอย่างที่สอนเป๊ะๆเป๊ะๆเลยนะ อันนี้จะทำให้แจ้งได้ นะโดยเวลาที่ไม่นาน โดยเวลาที่รวดเร็ว นะจะเร็วหรือช้า นะเหตุปัจจัยมีอยู่คือเรื่องของอินทรีย์ต่างหาก ให้มีความเข้าใจอย่างนี้ให้มีความมั่นใจนะผู้ฟัง ในการบรรลุเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะนะ บางคนอาจจะทำบุญมาในลักษณะนี้ก็เป็นโสดาบันไปก่อน บางคนอาจจะทำบุญมามีบารมีในลักษณะหนึ่งเอาขึ้นกระโดดเป็นอนาคามีเลยก็มี ในสมัยพุทธกาลก็มี นะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไล่ไป ตัวอย่างเช่นท่านพระอัญญาโกณฑัญญะหรือท่านพระสารีบุตรหรือท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยคือไล่ไปจากโสดาบัน ได้โสดาบันปุ๊บก็กระโดดพัวขึ้นเป็นอรหันต์ แต่คนอื่นๆอุบาสกบางท่านในระยะเวลาจากโสดาบันเป็นอรหันต์ก็เป็นหลายๆสิบปีเช่นพระเจ้าสุโธทนะเป็นต้น บางท่านก็ข้ามโสดาบันไปแล้วก็ไปเป็นสกทาคามีก่อนก็มีแต่พระบางรูปฟังธรรมปุ๊บบรรลุเป็นอนาคามีก่อนนะข้ามสกทาคามีข้ามโสดาบันไปเลยก็มีแล้วค่อยบรรลุเป็นพระอรหันต์ภายหลัง แบบมีมีหลายอย่าง บางคนไม่ได้บรรลุเป็นอะไรเลยในสามขั้นแรก อยู่ปุ๊บปั๊บบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยก็มีเช่นพระองคุลิมานเป็นต้น หรือหลายๆรูปก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นขั้นตอนก็ได้อาจจะ ข้ามไปก็ได้แต่แล้วแต่ว่าอินทรีย์ ของแต่ละคน ซึ่งตรงนี้เราทำให้เจริญได้ ได้แก่ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา แต่เราสร้างตรงนี้ให้ถูกเนี่ยเราก็จะบรรลุได้เร็ว แต่ถ้าฟังท่านอื่นที่หวังว่าเอ๊ะฉันจะได้แค่โสดาบันก็พอชาตินี้ขอโสดาบันพอเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าเราทำมรรคให้ถูกแล้วเราอาจจะได้มากกว่าก็ได้ แต่เราอาจจะเป็นไปอยู่ที่อินทรีย์ของเราแต่ว่าอินทรีย์ของเราเนี่ยระดับไหนคุณกำลังปฏิบัติอะไรอยู่แต่คือถ้าคุณปฏิบัติโสดาปัตติมรรคแต่ผลที่ได้มันจะต้องเป็นโสดาปัตติมรรคแน่ แต่เช่นคุณทำอะไรเรื่องของศีลแต่เรื่องของความศรัทธาในพระเจ้า แต่คุณปฏิบัติตรงนี้คุณก็ได้เป็นผลมันก็ได้เป็นโสดาบันแต่มันจะได้มาเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันจะยากเพราะว่าเดินคนละเส้นกัน นะคือเส้นเนี้ยมันจะไปที่โสดาบันแต่เพราะเรื่องของศีลมันจะสุดที่นี่ แต่ถ้าเราทำเรื่องของจิตใจให้มันดีขึ้นไป เนี่ยมันยิ่งขึ้นไปเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนอยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆ นะทำจิตให้มีสติตั้งมั่นอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆ นะอันนี้ก็จะทำให้สูงขึ้นไปได้ ซึ่งแน่นอนไม่ว่าเราจะเดินอรหัตตมรรคหรือโสดาปัตติมรรคก็ตามเนี่ยความเร็วหรือความช้านั่นก็อยู่ที่อินทรีย์ของเราแล้วเราจะบรรลุได้เร็วหรือบรรลุได้ช้า แต่ถ้าเรายังคิดว่าการงานเรายังมีมากอยู่แต่เรายังต้องเลี้ยงดูบุตรหลาน ยุ่งวุ่นวายในเรื่องของครัวเรือนครอบครัวการงานต่างๆเนี่ย จะมาเห็นความไม่เที่ยงหรือมีสติบางทีมันยาก เราก็อย่าท้อแท้แต่เราก็ตั้งศีลของเราให้ดี แต่ศึกษาธรรมะบ้างมีการไปหลีกเร้นบ้างอันนี้คุณก็เดินอยู่ในทางอยู่ แต่การเดินอยู่ในทางอาจจะช้าอาจจะเร็วก็อยู่ที่ว่าคุณเดินเร็วหรือคุณเดินช้า แต่คุณทำความเพียรมากหรือคุณทำความเพียรน้อยแต่ขอให้อยู่ในทางอย่าเพิ่งเป๋ออกนอกทางเราก็ค่อยๆไป แต่โสดาบันก็ดีแต่ดีแน่นอน แต่โสดาปัตติมรรคก็ยังดีแต่ดีกว่าคนที่ทำผิดศีล ดีกว่าคนที่สร้างอกุศลธรรมต่างๆแต่เราไปช้าไปเร็วเราไม่มีปัญหาแต่ขอให้ทำความดีมันไปถูกทางแน่นอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ระหว่างทางที่ไปเราชักชวนใครที่ใช้มาเดินทางนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ นั่นคือคำถามของคุณจอจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อไปก็เป็นคำถามที่ส่งมาทางเว็บไซต์ ของคุณสุปาจารี ได้พูดถึงการเทศตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้า ได้พูดถึงเรื่องของโลกุตระกับเรื่องของโลกิยะ นั่นก็เป็นเรื่องของการกำหนดบทพยัญชนะที่ผิดพลาดไป นะนี่ก็ได้ไปแก้ไขละแต่บางทีก็พูดผิดนะตัวข้าพเจ้าเนี่ย อันนี้เป็นข้อจำกัดนะของความที่เราบอกสอน นะเพราะว่าตัวข้าพเจ้านั้นก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะ แล้วก็ไม่ได้ปรารถนาความเป็นสัมมาสัมพุทธะแต่ตัวเราไม่ใช่โพธิสัตว์ แต่ตัวเราไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ได้หวังที่จะเป็นพระพุทธเจ้า แต่แต่หวังที่จะทำความทุกข์ของตัวเองนั้นให้มันหมดจดนะราบคาบไป แต่เพราะฉะนั้นเพราะในเรื่องของการสอนข้าพเจ้ามีไม่เท่าพระพุทธเจ้าแน่นอน นะการความรู้ความแตกฉานนะมีไม่เท่าพระพุทธเจ้าแน่นอน นะไม่ได้แม้ส่วนหนึ่งของท่านพระสารีบุตรเลยด้วยซ้ำ นะไม่ต้องไปเปรียบเทียบถึงขนาดนั้นเอาแค่ครูบาอาจารย์บางท่านบางองค์เราก็สามารถไม่เท่าท่านโดยซ้ำในยุคปัจจุบันเพราะในเรื่องของการบอกสอน นะการที่นำความรู้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังเนี่ย นะคือเป็นการบอกต่อความรู้เฉยๆนะทำหน้าที่ของข้าพเจ้าในการที่จะทำสิ่งนั้นให้แจ่มแจ้งแต่ซึ่งในการกำหนดบทพยัญชนะเนี่ยอาจจะมีที่ผิดที่ถูกบ้างแต่ก็ยินดีรับฟังนะคำตักเตือนด้วยความเคารพหนักแน่นแต่ถ้าเห็นที่ผิดอะไรต่างๆก็ชี้แจงได้บอกได้นะข้าพเจ้าก็ยินดีที่จะรับฟังยินดีในการที่จะแก้ไข แต่ทำให้มันถูก ด้วยการทำอย่างนี้ธรรมวินัยของพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะเจริญขึ้นได้จะตั้งมั่นอยู่ได้อย่างมั่นคงตลอดกาลนานเป็นพระเจ้าตรัสไว้แต่ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนแต่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการบอกสอนเท่านั้นแต่เรื่องของการประพฤติตัวด้วย นะพระทำไมจะบอกไม่ได้แต่พระที่บอกไม่ได้สิไม่ดี แต่พระที่บอกได้แต่สอนได้แต่คือหมายความว่าถ้าพระทำไม่ดีคุณก็ต้องสามารถที่จะบอกได้ แต่ไม่ใช่ว่าพระทุกองค์จะดีหมดแต่บางทีมันเผลอเรอไปบางทีมันพลาดพลั้งผิดไปแล้วก็ต้องมีลูกศิษย์นี่แหละคอยเตือนคอยบอกต้องมีคนที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละคอยชี้ช่องนะให้ปฏิบัติตามเราจะช่วยกันรักษาศาสนาช่วยรักษาคำสอนของพระเจ้าได้ในช่วยกัน แต่ในการบอกสอนนี้แล้วก็อย่าเป็นลักษณะว่า คนพาลคอยเพ่งโทษ หรือว่าลักษณะว่าบัณฑิตลืมตัวจะพูดพร่ำอะไรไปก็พูดพร่ำแต่ก็ให้ มีหลักเกณฑ์หลักการนิดนึงในการที่จะบอกสอนคนที่รับฟังแล้วก็คอยรับฟังคำตักเตือนด้วยความเคารพหนักแน่น แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้แต่ฟังไม่ได้แก้ไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้ แม้แต่สาวกหลักๆสำคัญสำคัญเช่นท่านพระสารีบุตรก็ตามแต่ท่านก็ยังรับฟังบุคคลอื่นในการที่จะบอกในการที่จะเตือน เรื่องนี้เป็นการดี แต่ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนแต่บางทีในกระบวนการการทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่กระทบกระทั่งกันบ้างพูดผิดพูดถูกบ้างบางทีมันเบลอบ้างป่วยบ้างอะไรบ้าง แต่มันเป็นเรื่องของสังสารวัฏ แต่ที่ทำให้มันมีอาการต่างๆเหล่านี้ แต่ไม่ใช่ความผิดของใครสักคนใดคนหนึ่งหรอกแต่แต่เป็นเรื่องของสังสารวัฏแต่ที่มันต้องมีข้อผิดมีข้อถูกตรงนั้นเป็นอย่างนั้นแตกต่างกันไปอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา คำถามข้อที่สองของคุณสุปาจารี แต่ที่พูดถึงเรื่องของโสดาบันแต่ถามว่าการศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง แต่ทำให้ปุถุชนเนี่ยเป็นโสดาบัน ได้ใช่หรือไม่ โอ้อันนี้มันแน่นอน ศรัทธาเนี่ยท่านบอกศรัทธาเป็นอินทรีย์นะ เป็นอินทรีย์เป็นความยิ่งใหญ่ ในใจ ที่ถ้าเรามีแล้ว ทำใจของเราให้บรรลุธรรมได้ แต่ศรัทธาเป็นหนึ่งในอินทรีย์ทั้งห้าที่จะทำให้เราได้บรรลุเร็ว แล้วคนที่มีศรัทธาเนี่ย มันเหมือนไหลไป นะคือเป็นขั้นเป็นตอนไปมีศรัทธาปุ๊บคุณจะมีความเพียรคุณมีความเพียรปุ๊บคุณจะได้สติมีสติปุ๊บสมาธิคุณจะเกิดสมาธิเกิดแล้วปัญญามีมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพวะแต่เมื่อไหร่เราก็ได้ถึงความเต็มของมันในขั้นนั้นๆ แต่คุณเต็มถึงระดับของความเป็นโสดาบัน พวะคุณก็ได้เป็นโสดาบัน ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาคุณเต็มถึงระดับของอนาคามี พวะคุณก็ได้เป็นอนาคามี ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของคุณเต็มถึงระดับอรหันต์นะคุณก็ได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมานะอันนี้ธรรมดาเลยแต่เป็นเรื่องที่สำคัญเลย แต่ศรัทธาความเลื่อมใส ยังไงเรียกว่าเลื่อมใสกันสุดๆหรือเลื่อมใสกันอย่างลงมั่นแต่คือบางคนเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้า แล้วก็โอ้ ลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการเนี่ยเลื่อมใส นะด้วยรูปร่างผิวพรรณอะไรก็ว่าไปนี่อย่างหนึ่ง แต่บางคนได้ยินเสียงโอ้โหเสียงเหมือนนกกระวิกพูดเหมือนเสียงพรหมแล้วก็เลื่อมใสศรัทธานี่ก็อย่าง แต่บางคนได้ฟังธรรมะ แต่มีความแตกฉานโอ้โหตอบได้อย่างนั้นอย่างนี้ นะแยกแยะไปเป็นแง่มุมมีความเลื่อมใสอันนี้ก็มีศรัทธาอย่างหนึ่ง นะหรือบางคนนะเห็นพระพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ในศีลนะมีความเศร้าหมองในเรื่องของการกินอาหารบิณฑบาตโหสละทรัพย์มาอยู่ป่าอยู่เรือนอยู่โคนไม้ แหม่มันน่ายกย่องอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคนศรัทธาจากการเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูนะมาทางภาษาทั้งสิ้น แต่ซึ่งศรัทธาอย่างไรเรียกว่ามั่นคงแต่คือสี่อย่างที่พูดมาเนี่ย คนอื่นทำมีไหม แต่คนที่รูปงามกว่าพระเจ้ามีไหม นะหรือใกล้เคียงกันแต่ศรัทธาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ก็มีแต่ถ้าเราไปบันทึกเสียงทำเสียงให้เหมือนนะทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พูดผ่านไมโครโฟนคนพูดเสียงอย่างหนึ่งออกมาเสียงเหมือนพระพุทธเจ้า เราก็อาจจะทำได้อาจจะทำให้ศรัทธาของเขาเปลี่ยนแปลงไปหาคนนั้นความเลื่อมใสเปลี่ยนแปลงไปก็ได้แต่นี่มันสิ่งภายนอกภายนอก ที่ลึกซึ้งลึกล้ำเข้าไป อันนี้พระเจ้าได้เคยตรัสเรื่องของศรัทธาไว้ในพระสูตรที่ชื่อว่าสุภูติสูตร สุภูติสูตรนั้นก็ได้พูดถึงพระสุภูตินั่นแหละ ที่มีความศรัทธาลักษณะไหน แต่ซึ่งพระเจ้าก็ไล่ไปนะตั้งแต่เรื่องของการมีศีล นะมีสมาธิมีปัญญาถ้าเราจะพูดง่ายๆให้กลับมาถึงเรื่องของอินทรีย์ห้า เรื่องนี้ก็เคยตรัสกับท่านพระสารีบุตรเหมือนกันแต่คนที่มีศรัทธาเต็มเปี่ยมเลยนะเต็มเปี่ยมเลยคือศรัทธาเราค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นถ้าศรัทธาเรามากขึ้นมากขึ้นวิริยะเราก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น แต่วิริยะเราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไอ้สติเราก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแต่ศรัทธาเรายังเพิ่มขึ้นไปอยู่เดี๋ยววิริยะก็เพิ่มวิริยะเพิ่มสติก็เพิ่มไล่ไปไล่ไปอย่างนี้จนกระทั่งศรัทธาเต็มเมื่อไหร่ แต่เต็มเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะทำวิริยะให้เต็มวิริยะเต็มสติเต็มสมาธิเต็มปัญญาเต็มเต็มปุ๊บเนี่ยคือเรียกว่าศรัทธาเต็มหมด นะคือทั้งทั้งห้าอันเต็มถึงขั้นขั้นใดขั้นหนึ่งแต่ที่คุณจะบรรลุอันใดอันหนึ่งก็คือมีศรัทธาเต็มของขั้นนั้นขั้นนั้น เอาสูงสุดเลยคือเป็นพระอรหันต์ อย่างคนที่เป็นโสดาบันอย่างเงี้ย จะพูดว่าศรัทธาเต็มไม่ได้นะ เพราะอรหันต์เนี่ยศรัทธาเต็มกว่านะเต็มเปี่ยม นะคืออรหันต์มีมากกว่าแน่นอน แต่โสดาบันก็มีเต็มถึงขั้นของความเป็นโสดาบัน สกทาคามีอนาคามีก็เต็มเป็นขั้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 นของเขาไป และเต็มเปี่ยมที่สุดก็คืออรหันต์ถามว่ามีมากกว่านี้ไหมและในความเป็นสาวกจะมีแค่นี้ แต่ของพระพุทธเจ้าก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็ก็พูดถึงเรื่องของบารมีสิบทัศไปดังนั้นเป็นทางที่จะเป็นสัมมาสัมพุทธะก็แยกไปแต่แต่สำหรับสาวกแต่ถ้าพูดถึงโสดาบันเนี่ยในที่นี้คุณสุปาจารีถามถึงเรื่องของโสดาบันนะ โสดาบันเนี่ย อะไรที่เรียกว่าศรัทธาของความเป็นโสดาบัน แต่เรายังไม่ต้องพูดถึงพระอรหันต์ที่เต็มเปี่ยมนะแต่ของความเป็นพระอรหันต์เอาของความเป็นโสดาบันศรัทธายังไงเรียกว่าศรัทธาของความเป็นโสดาบัน ได้ฟังเรื่องที่จะพูดถึง ในวันพฤหัสวันศุกร์นี้แต่คือเรื่องของสัจจกะนิครนบุตร แล้วก็ได้พูดถึงบทพยัญชนะอันหนึ่ง ที่บอกว่าบุคคลที่รู้ความรู้ใดคือรู้แจ้งด้วยตัวเองแล้วเนี่ยอย่างเอาได้ครบถ้วนแล้วถึงความเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยนะ ก็จะหมดความสงสัยปราศจากความเคลือบแคลงถึงความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตน และนี่คือโสดาบันต้องมีศรัทธาในลักษณะนี้ นั่นคือศรัทธามากพอที่จะเอาเจ้าวิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงความเห็นแย้งออกไปได้ แต่ศรัทธามากถึงระดับนี้แสดงคุณศรัทธาคุณเนี่ยทำให้มีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้นเต็มแล้วนะแต่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาคุณเต็มถึงระดับความเป็นโสดาบันศรัทธาคุณเต็มถึงความระดับเป็นโสดาบันละ นะเต็มละแต่ทำให้คุณสามารถที่จะหยั่งเอาได้ถึงความรู้ตรงนี้นะครบถ้วนหมดความสงสัยปราศจากความเคลือบแคลงถึงความห้าวหาญนะไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตนแต่เขาบอกว่าบูชานี่สิ คุณเป็นโสดาบันใช่ไหม คุณจะบูชาไหมถ้ามันไม่ใช่ที่พระเจ้าสอนเราก็จะมีความกล้าหาญห้าวหาญว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่น แต่เรากล้าเรามีความห้าวหาญตรงนี้ แต่แต่ถ้าเรายังไม่เป็นโสดาบัน คนอื่นเขาพูดยังไงคนอื่นเขาว่ายังไงที่ไม่ใช่ศาสดาเรานะเพื่อนข้างบ้านบอกให้คุณบูชานี่สิอะไรก็ไม่รู้ล่ะสักอย่างใดอย่างหนึ่งที่พระเจ้าไม่ได้สอน เอ๊ะเราก็จะเออสงสัยมันน่าจะดีเหมือนกันนะแสดงว่าศรัทธายังไม่เต็มแต่ศรัทธายังไม่เต็มถึงความเป็นโสดาบันเราไม่ต้องพูดถึงพระอรหันต์นะเอาแค่โสดาบันก่อนลักษณะนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาที่คำถามของคุณสุภาจารีที่ถามว่าศรัทธาความเลื่อมใสในพระเจ้าเนี่ยทำให้ปุถุชนเป็นโสดาบันได้ใช่หรือไม่แต่คือนู่นเลยไปถึงอรหันต์นู่นเลยนะไม่ใช่แค่เฉพาะโสดาบัน นะโสดาบันนะก็เต็มขั้นของความเป็นโสดาบัน นะขั้นเต็มของความเป็นโสดาบันในเรื่องของศรัทธาคืออะไร นะคือทำให้หมดความเคลือบแคลงนะปราศจากความสงสัยถึงความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตนแต่ถ้าคุณมีศรัทธาจนถึงระดับนี้ ถ้าคุณเป็นโสดาบันได้นะเต็มขึ้นมา ซึ่งมันก็จะทำให้ สติ ความเพียรสมาธิปัญญาของเราเต็มขั้นของมันนะความเป็นโสดาบัน นะมันเต็มในระดับนี้อันนี้คืออธิบายง่ายๆนะท่านฟัง แต่ถ้าจะอธิบายให้ลึกลงไปอีกพระพุทธเจ้าเคยพูดถึงเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น แต่ที่บอกว่าคนเจอความทุกข์ นะบุคคลถูกความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วมีทางเลือกสองทาง นั่นคือหนึ่งงุนงงคลั่งเพ้อนะทุบกชกตัว วีดวายกระตู้โวนาดาทอ โกรธเคืองนี่คือทางเลือกที่หนึ่งหรือทางเลือกที่สองนะจะแสวงหา ทางออกภายนอก นะสักอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่น่าจะมีคนที่รู้ทางออกของปัญหานี้สักหนึ่งหรือสองวิธี นี่คือทางที่คนที่มีศรัทธาเนี่ยเขาจะเลือก นะทุกข์จะทำให้เกิดศรัทธา ที่พระเจ้าเคยตรัสถึงเรื่องของเวลาที่เรามีผัสสะใช่ไหมเราจะมีเวทนา แต่คนที่มีเวทนาก็ชื่อว่ามีตัณหาในมีตัณหาก็จะมีอุปาทานมีอุปาทานก็มีภพมีภพก็มีการเกิดมีการเกิดก็มีทุกข์มีทุกข์นี่แหละ สามารถทำให้เกิดมีศรัทธาได้ตรงนี้จะแยกเป็นสองทางแต่คือคนที่ถูกความทุกข์ ถูกต้องแล้วแล้วก็บ้าบอไปก็นี่ก็ทางหนึ่ง คนที่มีความทุกข์ถูกต้องแล้ว นะพอเห็นทางออกภายนอกก็จะมาทางศรัทธาตรงนี้ นะศรัทธาคือความมั่นใจมั่นใจในอะไรมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่รู้ทางออกแต่คุณเลือกทางออกตรงนี้แล้วคุณจึงเดินมาตามทางนี้แต่พอเดินมาตามทางศรัทธาแล้วก็ทำให้เกิดปราโมทย์มีปราโมทย์แล้วก็จะเกิดปีติมีปีติแล้วก็จะมีความสงบระงับมีความสงบระงับก็จะมีสุขมีสุขก็มีสมาธิมีสมาธิก็เกิดการเห็นตามที่เป็นจริงเห็นตามที่เป็นจริงแล้วก็จะนายนายคลายกำหนัดคลายกำหนัดแล้วก็หลุดพ้นหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยหลุดพ้นแล้ว มันก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะสิ ก็เนี่ยเริ่มจากศรัทธา เริ่มจากการที่เรามีความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เริ่มจากการที่เรามั่นใจว่าเอ๊ะมันมีทางออกของปัญหาที่เราเจออยู่ในชีวิตนะ ไม่ว่ามันจะยากขนาดไหนก็ตามเอาปัญหานี้มันจะยากเย็นจนกระทั่งถึงขั้นว่าฉันจะฆ่าตัวตายเลยเอา มันมีทางออกท่านผู้ฟัง มีทางออก ซึ่งตรงนี้พระเจ้าค้นพบไว้แล้ว ให้เรามีความมั่นใจตรงนี้มีความมั่นใจในทางแก้ปัญหามีความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระเจ้าแล้วเลือกทางออกให้ถูกแล้วเราจะไปตามทางนี้ได้นั่นเอง เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง ถ้าบอกว่ามีคำถามข้อสงสัยใดๆให้เขียนกันมาได้ แต่ที่รายการธรรมะรับอรุณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิต ดินแดงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่าส่งไปที่วัดป่าดอนหายโศกก็ได้ แต่เลขที่หนึ่งหมู่แปดตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ใครสะดวกทางเว็บไซต์ก็เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ วันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ก็ขอลาไปก่อนเจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์